ครับและนี่คือตัวเมือง ของอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับ ทุ่งเสลี่ยมอย่าสับสนกับ แม่เสลียงนะครับ แม่เสลียงเนี่ยอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ทุ่งเสลี่ยมอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยครับคนละทิศกันนะ ผมชอบบ้านเก่าๆพวกนี้ครับดูซ้ายมือเนี่ยบ้านเก่าๆสวยงาม นับ ก็เหลือน้อยเต็มทนแล้วครับแต่ว่า ก็ยังไม่ ไม่ขี้เหร่ซะเลยทีเดียวเป็นเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ ผู้คนชีวิตเรียบง่ายนะครับแล้วก็ คนทั่วไปไม่ค่อยรู้จัก อำเภอทุ่งเสลี่ยมสักเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดขับรถจากเชียงใหม่ขากลับ ก็ไปตากเลยครับไม่ได้เลี้ยวซ้ายเข้ามา หรือถ้าเกิดมาทางสุโขทัย ก็ไม่ค่อยได้เห็นอีกครับเพราะมันต้องเลี้ยวซ้ายมาอีก เพราะฉะนั้นวันนี้ Hotsia ดอท คอม ก็เลยขับรถตระเวนพาชมตัวเมืองทุ่งเสลี่ยมสักหนึ่งรอบนะครับ นี่ครับกึ่งกลางตัวเมืองครับ โหดูบ้านทางขวามือครับนั่นนะ เจ๋งไหมครับ เป็นบ้านไม้ อ๋อสมายลิสซิ่ง เป็นร้านเป็นร้านค้าครับแล้วนี่ก็คือเขตชุมชนที่แท้จริงครับนี่ครับเป็นย่านตลาดเก่าเลยครับตรงนี้ อ่านตามสั่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โหครับตรงนี้ใช้ได้เลยครับ ถูกใจผมนะครับ Hotsia ดอท คอม นี่ครับบ้านไม้ติดติดกันหลายหลังนะครับ ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยไม่มีอย่างนี้เด็ดขาดนะครับ พวกบ้านเรือนอย่างนี้ต้องเป็นตึกปูนหมดแล้วครับแต่หลายชั้นแล้วก็ข้างบนไว้นอน นี่ก็เป็นร้านค้าในยุคของโบราณโบราณนิดหนึ่งครับเป็นเรือนไม้ หายากแล้วครับ น่าจะเป็นอำเภอเกือบเกือบสุดท้ายของประเทศไทยที่จะมีบ้านช่องที่มันเก่าโบราณแบบนี้อยู่ อันนี้ผมไม่นับไม่นับรวมทางเชียงคานนะครับ เชียงคานนั่นเป็นกลายเป็นบ้านใหม่ๆที่กลายแบบทำขึ้นมาเพื่อการท่องเที่ยว เอาละครับอึดใจเดียวก็ สุดทางของ อำเภอแม่เสลียงนะครับสำหรับโรงแรมที่ เจ๋งที่สุดของที่นี่นะครับเขาบอกว่าโรงแรมจุฑามาศนะครับ Hotsia ดอท คอม ก็ขอจบคลิปแนะนำ ของอำเภอทุ่งเสลี่ยมเพียงเท่านี้นะครับเที่ยวสะใจครับ